สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ ก่อนอื่นเลยเช่นเดิมนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทางช่อง The Tarot of the Prince เช่นกันนะคะ ที่เข้าไปรับชมนะคะ 12 ราศีนะคะ ใครที่อยากที่จะรับชม 12 ราศีก็ไปดูคลิปที่ The Tarot of the Prince ได้เลยนะคะ คลิปนี้มาเช็คพลังงานของทุกคนค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าอีก1ชั่วโมงข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ทำสมาธิที่ไพ่สำหรับนี้เรามาดูกันนะคะ ขอพลังงานของทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ อีก1ชั่วโมงข้างหน้านี้ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคะ ขอพลังงานทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะ อีก1ชั่วโมงข้างหน้า อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณคะ 5 เหรียญ อีก1ชั่วโมงข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ 3 ดาบ 3 ไม้เท้า อีก1ชั่วโมงข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณคะ 10 เหรียญค่ะ ว้าว อีก1ชั่วโมงข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ 9 ไม้เท้า อีก1ชั่วโมงข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ King of Swords ด้านหลังไพ่เป็น4ไม้เท้านะคะ อีก1ชั่วโมงข้างหน้านะคะสำหรับบางท่าน ยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะคะ อาจจะรู้สึกว่ารอจังหวะบางอย่างอยู่นะคะ ในบางเรื่องที่คุณรอคอยและต้องการนะคะ แต่บางอย่างก็เป็นอุปสรรคเช่นกันนะคะ อุปสรรคที่อาจจะเกิดเรื่องของความวิตกกังวล ความคิดมาก ความคิดเยอะนะคะ บางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เรื่องของความรัก เรื่องของหัวใจ หยุดนิ่งไว้ก่อนนะคะ ในชั่วโมงข้างหน้ามองข้ามสิ่งนั้นไป มันอาจจะมีอะไรลบๆเข้ามากระทบจิตใจของคุณด้วย เป็นสิ่งลบๆ หรือว่า บางอย่างที่มันรู้สึกเกิดเรื่องของความ วิตกกังวลความอ่อนไหวหวั่นไหวพิเศษเกิดขึ้นใน1ชั่วโมงข้างหน้านะคะ หรือว่าอุปสรรคอะไรก็ตามแต่นะคะ สามไม้เท้าการมองข้ามอุปสรรคนั้นไปค่ะ มองไปยังความฝันสิ่งที่คุณต้องการแล้วก็รอคอยนะคะ แล้วก็มีคนแดนไกลทางไกลที่รอคอยการกลับมาหาคุณ หรือว่าใครบางคนที่รอคอยจังหวะอะไรบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ1 10ถ้วย10เหรียญค่ะ ความมั่งคั่งนะคะ บางท่านก็รอคอยจังหวะเรื่องของการเงินที่จะเข้ามาได้รับเงินได้รับเงินก้อนได้รับอสังหา หรือว่านี่คือการงานการเงินโดดเด่นมากๆเลยนะคะ บางท่าน กำลังมองจังหวะอะไรอยู่บางสิ่งบางอย่างอาจจะได้ติดต่อนะคะ ติดต่องานติดต่อธุรกิจได้ หรือว่าได้รับเงินเข้ามา หรือว่ามีเงินเข้ามาในกระเป๋า หรือว่าได้รับ เรื่องของการหุ้น หรือว่าเขาเรียกว่ากำไรอะไรที่มันเห็นนะคะ มันมองเห็นละนะคะ ที่จะได้มาในอนาคตนั่นเองนะคะ หรือว่ากำลังที่จะได้เลยนะคะ ก็ได้เช่นกันนะคะ การเดินทางไกล บางท่านอาจจะรู้สึกว่ากำลังตั้งหน้าตั้งตารอแพลนที่จะเดินทางนะคะ เดินทางไกลสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ บางท่านรู้สึกว่าอาจจะท้อนะคะอาจจะท้อ อาจจะรู้สึกเหนื่อยนะคะ ล้ากับบางอย่างนะคะ ฮึบพลังตัวเองขึ้นมาค่ะ ถ้ารู้สึกว่ากำลังมีไฟนะ กำลังอยากที่จะเดินหน้าไปต่อนะ แต่หมดพลังนะคะ ชาร์จพลังหาพลังให้กับตัวคุณเองนะคะ หรือว่าในช่วงนี้คุณอาจจะมีพลังมากๆเลยนะคะ และบางท่านได้รับการติดต่อจากใครบางคนนะคะ ได้รับการเคลื่อนไหวนะคะ บางอย่างจากใครบางคนนะคะ รู้สึกว่าอาจจะเป็นอะไรที่มาทำให้คุณรู้สึกฉุกคิดบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ บางท่านอาจจะได้เดินทางไปเฉลิมฉลองเรื่องราวความสุขความสนุกสนานที่กำลังจะเกิดขึ้นเช่นกันนะคะ บางท่านอาจจะมีนัดเดท หรือว่านัดอะไรกับเพื่อนก็ได้ หรือว่าสังสรรค์หรือว่าบางสิ่งบางอย่างนะคะกำลังจะเกิดขึ้นนั่นคือการเฉลิมฉลองนะที่กำลังจะเกิดขึ้น มีนัดปาร์ตี้กับเพื่อน หรือว่ามีนัดพบเจอกับใครบางคนก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ บางท่านกำลังตั้งหน้าตั้งตารอนะคะ ที่จะได้ เขาเรียกว่าได้ของชิ้นใหญ่มาในอนาคตเร็วๆนี้นะคะ เหมือนกับว่าความฝันนั้นรอคอยอย่างใจจดใจจ่อเลยทีเดียวนะคะ บางท่านได้พบเจอหรือว่าได้พบกับใครบางคนที่รู้สึกว่าเอ๊ะเขาคนนี้มาเล่นๆกับคุณหรือเปล่านะ ในความรักความสัมพันธ์ หรือว่าใครคนไหนเข้ามารู้สึกว่าเข้ามาทำให้คุณรู้สึกระแวงอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ต้องใจเย็นนะคะ เพราะนั้นต้องใจเย็นก่อนกับใครที่เพิ่งเข้ามาเพิ่งคุยๆนะคะ ก็ต้องใช้เวลาก่อนดูก่อนค่ะว่าเขายังไงนะคะ แล้วก็ระวังอะไรที่เป็น สิ่งที่ไม่ดีด้วยนะคะ ออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะคะ แล้วก็บางอย่างที่ไพ่อยากจะบอกนั่นคือ พลังขึ้นมานะคะ ถ้าอีก1ชั่วโมงข้างหน้านะคะ หรือว่าช่วงเวลาต่อไปนี้คุณกำลัง เหนื่อยใจอะไรหรือว่าท้อกับอะไร คือพลังตัวเองขึ้นมาค่ะ คุณอาจจะ เลิกงานแล้วอาจจะเดินทางไปไหนสักที่หนึ่งก็ได้นะคะ ไปดูอะไรสวยๆงามๆนะคะ หรือว่าไปอยู่ในสถานที่ที่ทำให้คุณรู้สึกสดชื่นและมีความสุขมากขึ้นนั่นเองนะคะ หรือว่า ในหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าอาจจะง่วงนะคะอาจจะง่วงอยากที่จะนอนนะคะหาอะไรที่ทำให้คุณมีความสุขก่อนนอนนั่นเองนะคะอย่าลืมที่ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะอย่าลืมที่จะออกกำลังกายสักครึ่งชั่วโมงนะคะก่อนที่จะอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวเข้านอนนะคะทุกคนสี่ไม้เท้าสวยงามจังเลยนะคะเขาเรียกว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นมันก็เรื่องบางอย่างค่ะก็อาจจะเข้ามาไม่คาดคิดด้วยนะคะอะไรบางสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมหัวใจช่วงนี้มันรู้สึก เต้นผิดปกตินะคะอาจจะมีเรื่องราวสัญญาณบางสิ่งบางอย่างเช่นเรื่องราวตื่นเต้นหรือว่าอะไรที่เข้ามาให้คุณรู้สึกลุ้นก็ได้ในช่วงนี้นะคะในช่วง1ชั่วโมงอะไรเข้ามาทำให้คุณลุ้นอะไรเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าได้ไม่ได้นะคะมันลุ้นๆใจจดใจจ่อยังไงก็ไม่รู้นะคะแต่ขอจงเชื่อมั่นไว้เสมอค่ะว่ามันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะบางท่านอาจจะ นี่คือเงินนะคะแห่งความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะบางท่านได้จับละนะคะได้จับเงินเร็วๆนี้ได้จับอะไรบางสิ่งบางอย่างเร็วๆนี้แหละนะคะแต่บางท่านรู้สึกว่าใจจดใจจ่อในอนาคตข้างหน้าเหลือเกินนะคะสิ่งที่จะได้เพราะฉะนั้น เดินหน้าสู้ต่อไปเพราะว่านี่คือพลังแห่งไฟนะคะแล้วก็พลังแห่งการตัดสินบางท่านอาจจะได้ตัดสินใจเริ่มต้นตัดสินใจกับอะไรใหม่ๆอะไรที่รู้สึกว่า มันยังคงไม่ได้คำตอบอาจจะได้รับคำตอบแล้วอาจจะได้รับความเคลื่อนไหวความกระจ่างอะไรบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะหรือว่าใครเข้ามาติดต่อพูดคุยอะไรกับคุณทำให้รู้สึกว่าได้คำตอบได้อะไรที่มันหลุด การค้างคาคาใจนะคะนั่นเองนะคะ ทีนี้ มาดู Romance Angel ซะหน่อยค่ะ ขอ Romance Angel สักนิดนึงนะคะจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ Trust นะคะเชื่อค่ะ ว่าสถานการณ์แห่งความรักนะคะที่จะนำพาให้คุณได้พบเจอ True Love นะคะรักแท้ที่กำลังจะเกิดขึ้นเพราะว่าบางท่านตั้งหน้าตั้งตารอความรักความสัมพันธ์แต่ก็กลัวกังวลนะกลัวเจ็บกลัวเสียใจนะแต่จะมีใครที่เป็นรักแท้เข้ามาหาคุณค่ะ True Love Reconciliation ค่ะอย่างที่พูดไปเมื่อตอนแรกว่าจะมีใครบางคนที่รอคอยการเดินทางเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะเป็นคู่แท้คู่ชีวิตค่ะใครที่ไม่ใช่คุณจะรู้สึกว่าเริ่มปล่อยวางเริ่มตัดจบได้ละหรือว่าเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วนะคะเพราะว่ามันอาจจะเกิดทำให้คุณรู้สึกว่าถึงเวลาที่จะได้ชัดเจนบางสิ่งบางอย่างกับสักทีหนึ่งที่ได้เจอคนใหม่คนที่ดีกว่านะคะใครบางคนที่คุณรู้จักคุ้นเคยมีช่วงเวลาโรแมนติกกำลังจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์หรือว่าใครที่คุณยังไม่เคยเจอแต่ว่าเป็นคนรักในอดีตชาติที่กำลังกลับเข้ามาหรือว่าทรายสัญญาณที่คุณกำลังได้ฟังคลิปนี้มันเป็นสัญชาตญาณของความรักรักแท้ที่ส่งทรายสัญญาณมาให้คุณได้รู้สึกว่าคุณจะได้พบเจอพบรักแท้แน่นอนจงเชื่อในสัญชาตญาณในตัวตนของคุณออกเดทหากิจกรรมใหม่ๆ adventure ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆในชีวิตการเปลี่ยนแปลงสัญญาณในตัวตนของคุณที่เป็น sixth sense สัญชาตญาณบางสิ่งบางอย่างที่กำลังบอกให้คุณได้รู้สึกว่าคุณกำลังพบเจอสิ่งที่รอคอยความอุดมสมบูรณ์ความรักการงานการเงินที่ดีที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะแต่ timing ของชีวิตไม่เท่ากันค่ะทุกคนบางคนอาจจะเจอแล้วเจอเร็วเจอช้าหรือว่ายังไม่เจอหรือว่ากำลังจะเจอเหมือนกับว่า ทุกอย่างมันเกิดขึ้น ถ้าอะไรจังหวะที่ใช่ชีวิตแล้วมันจะเกิดขึ้นมันจะไม่ง่าย และมันก็จะไม่ยากนะคะ เดินหน้าสู้ต่อไปกับสิ่งที่คุณรอคอยและมุ่งหวังมีเป้าหมายในชีวิตนะคะ แล้วก็โฟกัสกับปัจจุบันใช้ชีวิตอย่างมีความสุขให้มากที่สุดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีคุณค่าบนโลกใบนี้ย่อมได้มายากเสมอค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะทุกคน วันนี้สวัสดีค่ะ